ครับก็สวัสดีสมาชิกทุกท่านนะครับ วันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็กลับมาพบกับสมาชิกทุกท่านอีกครั้งหนึ่ง วันนี้นะครับเราก็จะมาคุยกันนะครับถึงปัญหาที่ตากล้องหลายคนชอบเถียงกันนะครับแล้วก็จริงๆก็ไม่รู้จะเถียงไปทำไมนะครับคำถามที่ชอบเถียงก็คือว่า กล้องตัวไหนเนี่ยมันดีกว่ากันและอันไหนมันเหมาะการใช้งานมันถ่ายภาพสวยหรือไม่สวยนะครับ อันไหนมันโดดเด่นที่สุด หลายคนก็บอกว่า Full Frame มันดี หลายคนก็บอกว่า เอ่อ เอ พี เอส ซี มันก็เดินทางสายกลางนะ บางคนก็บอกถ้าจะให้สุดจะต้องไป Medium Format อืม ทีนี้ถ้าเรามาลองดูนะครับ สิ่งที่เราเถียงกันเนี่ย มันมีสาเหตุมาจากอะไรนะครับ สาเหตุของที่เราเถียงกันเป็นเพราะว่าเราเนี่ยนะครับมีข้อมูลนะครับ ข้อมูลหรือว่าความรู้เนี่ยที่ไม่เหมือนกัน หลายคนก็คงเถียงว่าไม่จริงหรอกครับอาจารย์ธิติ ความรู้มันเหมือนกันหมดแล้วครับ เรา search Google ก็รู้แล้ว อืม จริงๆจะพูดว่าถูกก็ใช่ จะพูดว่าผิดก็ใช่นะครับ คือจริงๆแล้วอาจารย์ธิติจะมาเล่านะครับ คือจริงๆแล้วช่องเราเนี่ยก็อยากให้มีทฤษฎีสักนิดนึงนะครับ ให้ทุกคนเนี่ยเวลาฟังแล้วให้ไม่ได้สาระนะครับ เป็นจุดแตกต่างระหว่างช่องของอาจารย์ธิติกับช่องเรื่องกล้องโดยปกติ เดี๋ยวอาจารย์ธิติจะมาเล่าให้ฟังนะครับ มันมีนักทฤษฎีคนหนึ่งนะครับ ที่เขาเป็นนักจิตวิทยาทางด้านการศึกษาคนนี้ดังมากเลยนะครับ เขาพัฒนาแนวความคิดหลายอย่างนะครับ ไม่ว่าจะเป็นแนวความคิดในเรื่องของเอ่อปรัชญาทางด้านมนุษยนิยม อืม ไปนู่นเลยนะ แล้วก็เขายังพูดถึงเรื่องของเขาเรียกว่าการรับนวัตกรรม ไปหาอ่านแล้วกันนะครับ เขาชื่อ Carl Roger <laughs> C A R L นะครับ แล้วก็ Rogers ก็สะกดตรงตัวเลย R O J E R อืม ทีนี้ Carl Roger เนี่ยมีความสำคัญอย่างไรนะครับ Carl Roger เขาบอกว่าความรู้ของคนเราเนี่ยนะครับ มันมีแหล่งที่มาด้วยกัน สองแหล่งด้วยกัน ก็คือ หนึ่ง มาจากเอกสารตำราหรือผู้รู้นะครับ เอกสารตำราหรือผู้รู้ ซึ่งเอกสารตำราหรือผู้รู้เนี่ย ถ้าเราไปสืบเสาะตั้งแต่สมัย เอ่อ อริสโตเติล อืม ไก่จังนะครับ อริสโตเติลเนี่ยเราจะไปรู้ว่า อ๋อ อริสโตเติลเขาแยกตัวนะครับ มาจากกลุ่มโซฟิสนะครับ กลุ่มโซฟิสก็คือเป็นกลุ่ม เขาเรียกว่าเขาทำแนวความคิด เขาเรียกว่าประโยชน์นิยมขึ้นมา ซึ่งประโยชน์นิยมเนี่ยมันเป็นรากฐานนะครับของ เอ่อ เขาเรียกอะไร คนที่เป็นวิชาชีพทางด้านนักการเมืองหรือรัฐศาสตร์ เพราะสมัยก่อนเนี่ย คนเราเนี่ยนะครับ การที่เราจะเขาเรียกว่าหว่านล้อม หรือว่าตรึงคนเนี่ยให้เชื่อถือได้นะครับ ซึ่งในสมัยก่อนเขาจะมีนักการเมืองใช่ไหม สมัยก่อนมีนักการเมืองออกมาแล้วก็พูดหว่านล้อมคนให้เห็นคล้อยตามก็เหมือนกับนักกฎหมายบ้านเรานะครับ ซึ่งกลุ่มโซฟิสเนี่ยเขาก็ มีแนวความคิดแบบนั้นว่าเฮ้ยปรัชญาเขาได้เป็นแบบนั้นแต่อริสโตเติลเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยอริสโตเติลเพโตรเนี่ยเขาไม่เห็นด้วยเขาก็เลยแยกตัวมาทำกลุ่มที่เรียกว่าเสรีนิยมเสรีนิยมเนี่ยเขาจะมีความเชื่อในเรื่องของ Great Book หรือตำราอมตะเขาก็มีความเชื่อว่าองค์ความรู้เนี่ยที่ ที่คนจะต้องเรียนรู้เนี่ยควรจะมาจากเอกสารหรือตำราเขาก็ set up ในส่วนของความรู้ที่คนจำเป็นจะต้องรู้อืมเขาเรียกว่าแนวคิดของเสรีนิยมหรือ liberal อืม เดี๋ยวจะไปจะไปไกลแล้ว <laughs> อ่ะย้อนกลับมาก่อนทีนี้ตัว Great Book หรือตำราเนี่ยหรือว่าแม้กระทั่งโค้ชด้วยกันเองหรือว่ากูรูหรือผู้รู้ก็มาจากเสรีนิยมด้วยกันทั้งสิ้น นะครับก็คือเชื่อตำราหรือเชื่อนะครับในส่วนของ เอ่อกูรูหรือผู้รู้แต่ยังมีอีก เขาเรียกว่าแหล่งความรู้หนึ่งนะครับซึ่งคาร์ลโรเจอร์เขาได้กล่าวไว้นั่นก็คือความรู้ที่มาจากการลงมือปฏิบัตินะครับที่เขาเรียกว่าประสบการณ์นั่นเองดังนั้นคนที่เป็นประสบการณ์เนี่ยคือมีประสบการณ์ปุ๊บเขาก็จะทำอะไรก็ตามเขาจะทำแล้วประสบความสำเร็จหรือทำแล้ว ให้เห็นถึงแนวความคิดหรืออะไรบางอย่างที่เป็นที่มาของผลลัพธ์ที่น่าสนใจซึ่งตัวนี้ก็เป็นจุดจุดหนึ่งด้วยก็จึงเป็นที่มาของสิ่งที่เราเรียกว่าปรัชญาแนว พิพัฒนาการนิยมหรือว่า pragma นะครับจริงๆแล้วไอ้สองอันนี้มันเป็นข้อขัดแย้งนะครับเวลาที่อาจารย์นิติอัดคลิปแล้วเราเจออาจจะเจอสมาชิกบางท่านเนี่ยซึ่งอาจจะไม่ค่อยได้อ่านหนังสือนะครับไม่อ่านตำราเนี่ยมันจะเกิดปัญหาที่ว่า เอ่อตกลงแล้วความจริงมันมีอยู่หนึ่งเดียวหรือตกลงแล้วความจริงมันมีอยู่หลายสิ่งเคยได้ยินไหม หลายคนบอกความจริงต้องมีอยู่หนึ่งเดียวครับอาจารย์ แต่ถ้าเราอ่านหนังสือนะครับถ้าเราอ่านหนังสือ นะครับอ่านหนังสือนะเราจะค้นพบขั้นอย่างน้อยที่สุดนะครับ เราจะแบ่งแยกความจริงเนี่ยออกเป็นสามส่วนด้วยกัน สามส่วนนะ สามแบบสามที่มา ความจริงอันแรกนะครับเขาเรียกว่าความจริงมีอยู่หนึ่งเดียวนะครับเป็นหลักของ เอ่อภาษาไทยเรียกว่าปฏิฐานนิยม นะครับ เอ่อภาษาอังกฤษเราเรียกว่า positivism แต่ถ้าเกิดเป็นในเรื่องของความจริง มีอยู่หลายสิ่ง ขึ้นกับผู้ค้นพบ ความจริงมีอยู่หลายสิ่งขึ้นกับผู้ค้นพบ นะครับซึ่งจะสอดคล้องกับประสบการณ์ นั่นก็คือแนวความคิดปรัชญาที่เรียกที่ภาษาไทยเราเรียกว่าตีความนิยมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า interpretivism แต่ถ้าเป็นอีกอันนึงซึ่งหลายคนอาจจะไม่เคยได้ยินก็คือทางด้าน criticalism นะครับ critical เนี่ยหรือว่าบ้านเราเขาเรียกว่าแนวความคิดด้านวิพากษ์ก็คือฉีกแนวไปเลยมันมาจากปรัชญาประเภท radical นะครับหรือว่าปฏิรูปนิยม ทีนี้จะเห็นนะครับว่าลองจินตนาการนะครับว่าถ้าเกิดตากล้องสองคนนะครับตากล้องสองคน ซึ่งคนหนึ่งเนี่ย ศึกษาหาความรู้มาตามแนวความคิดที่เรียกว่า ปฏิฐานนิยม หรือว่า positivism หรือว่าเสรีนิยม ซึ่งมีความเชื่อว่าความจริงมีอยู่หนึ่งเดียว และความจริงนั้นอยู่ในตำราอยู่ในกูรูผู้รู้เท่านั้น ดังนั้น เวลาเกิดการถกเถียงกันว่าอะไรดีกว่ากันเนี่ยคนต่างๆเหล่านี้ก็จะอ้างอิงตำรา และต้องบอกว่าตำราถูกต้องที่สุด แต่ก็อย่าลืมนะครับว่ามนุษย์เราก็เป็นคนเขียนตำรานะ แล้วเราก็ทราบอยู่แล้วว่าความจริงบางอย่างเนี่ย มันเป็นความจริงแค่ตอนนั้น แค่ณตอนที่เขียนหนังสือ แต่ปัจจุบันเนี่ยความจริงนั้นเปลี่ยนไปแล้วยกตัวอย่างง่ายๆอย่างอาจารย์ธิติเรียนปริญญาตรีเนี่ยนะครับเวลาเราเรียนทางด้านกรณีศึกษาด้านการตลาดก็จะมี เอ่อ case study ของ Ford นะ Ford case study แต่ว่า Ford ตอนนี้ก็ไม่ได้ดังแล้ว ถ้าในอเมริกาอย่างเอ่อพวก Discount Store ก็จะเป็นอย่างพวก Walmart แต่ Walmart ก็ไม่ได้ดังแล้ว ถูกต้องไหม หรือมี case study หลายๆอย่าง แต่บริษัทต่างๆเหล่านั้นก็ ไม่ได้ดีเหมือนเดิมแล้ว นั่นแสดงนั่นก็แสดงว่าสิ่งที่กล่าวในตำราในสมัยก่อนเนี่ยอาจจะไม่ได้อยู่ยั้งคงทนเสมอไปก็คือมันไม่ใช่ fact ไม่ใช่ความจริงแบบนั้นเสมอไป ทีนี้มาพูดถึงอีกมุมหนึ่งอีกคนหนึ่งคนหนึ่งเนี่ยอ่านหนังสือน้อยแต่ปฏิบัติเยอะก็คือลงมือปฏิบัติเลยไม่สนใจแล้วว่าตำราจะเขียนยังไงฉันตะบี้ตะบันถ่ายรูปไปก็เกิดความรู้เกิดประสบการณ์ ซึ่งความรู้นั้นเกิดมาจากประสบการณ์ ซึ่งประสบการณ์ของแต่ละคนตากล้องแต่ละคนไม่เหมือนกัน ถูกต้องไหมประสบการณ์ตากล้องแต่ละคนไม่เหมือนกันงั้นถ้าเกิดเราไปคุยพยายามไป discuss ไปพูดนะครับหาความรู้ความจริงกับตากล้องที่เขามีความเชื่อในเรื่องของ ประสบการณ์นิยมนะครับหรือว่า เอ่อถ้าเป็นแนวปรัชญาก็จะเป็นในแง่ของเอ่อพิพัฒนาการนิยมหรือ progressive นะครับแต่ถ้าเป็นในงานวิจัยเราจะเรียกว่า interpretivism ดังนั้นคนต่างๆเหล่านี้ก็จะให้คำพูดไม่เหมือนกัน แต่ไม่ใช่ความว่าใครผิดใครถูกนะแต่มันจะหมายความว่าแต่ละคนก็จะมีความจริง ในมุมมองของตัวเอง อ่า ทีนี้ก็ต้องถามว่าใครผิดใครถูก อันนี้อาจารย์ที่ติดตอบไม่ได้แต่มันมีแนวความคิดหนึ่งนะครับซึ่งค่อนข้างจะ เอ่ออาจารย์ธิติเรียนสมัยตอนที่เอ่อเรียนครุศาสตร์นะครับครุศาสตร์อยู่ที่จุฬานะเคยที่เคยเรียนมาจะมีแนวความคิดของ เอ่อนักการศึกษาท่านหนึ่งที่เรียกว่าที่ชื่อดังมากๆเลยเราไป search ใน Google คงจะเจอที่เรียกว่า เอ่อเปาโลแฟร์นะครับเปาโลแฟร์ก็สะกดง่ายๆก็คือ P A U L O เปาโลนะแล้วก็แฟร์ก็คือ F R E I R E เปาโลแฟร์เปาโลแฟร์เป็นนักการศึกษาชาวบราซิล นะครับ นี่ต้องต้องนึกนะต้องนึกต้องนึกนิดนึงบราซิลเขาได้เขียนเอกสารหรือตำราหนึ่งที่โด่งดังไปทั่วโลกเขาเรียกว่า Pedagogy of the Oppressed นะครับก็คือการศึกษาของผู้ที่ถูกกดขี่เขาได้แบ่งระดับการถูกกดขี่ไว้สี่ระดับนะครับถ้าเปรียบเทียบกับบ้านเราก็เหมือนกับ บัว ระดับของบัวที่มีบัว บัวใต้น้ำก็คือบัวอยู่ในโคลนตม บัวอยู่ในน้ำบัวใกล้พ้นน้ำบัวพ้นน้ำแล้วเขาก็เปรียบเปยเหมือนบ้านเราเลยนะศาสนาพุทธเรานี่ Amazing นะครับถ้าเราเข้าใจศาสนาพุทธเราอาจจะเข้าใจศาสตร์ได้หลายๆอย่างทีนี้ทาง เปาโลแฟร์เขาบอกว่าคนที่ถูกกดขี่เนี่ยเขาก็มีสี่ระดับด้วยกัน อันดับแรกเลยก็คือถูกกดขี่แต่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกกดขี่อืม ใช่ ดังนั้นคนต่างๆเหล่านี้ก็จะ พูดในสิ่งที่ตัวเองเชื่อนะครับแต่การเชื่อนั้นถูกกดขี่อยู่นะอาจจะถูกกลยุทธ์ของการตลาดของบริษัทยักษ์ใหญ่บอกว่าเฮ้ยกล้องเราดีที่สุดก็กล้องเรา skin tone ดีที่สุดหรือว่ารถของเราดีที่สุด รถเราอะไหล่หาง่ายอะไรเงี้ยก็ไม่รู้ก็ไม่เคยพิสูจน์ไง ก็ ก็มีความเชื่อในตำราไงมีความเชื่อเรื่องเสรีนิยมนะครับก็มีความเชื่อว่าเฮ้ยสิ่งที่อยู่ในตำราถูกต้องที่สุดหรือสิ่งที่อยู่ในกูรูที่เขาเชื่อเขาศรัทธาเนี่ยถูกต้องที่สุดเขาเชื่อแบบนั้นใครจะมาเปลี่ยนแปลงความคิดเขาไม่ได้ อีกคนหนึ่งอีกคนหนึ่งอันในระดับแรกนะก็คือถูกกดขี่แต่ไม่รู้ว่าตัวเองถูกกดขี่ บุคคลอีกระดับหนึ่งนะครับไอ้คนกลุ่มแรกเปรียบเสมือนเอ่อเขาเรียกว่า บัวที่อยู่ในโคลนตมอ่าเป็นอาหารของกุ้งหอยปูปลาไปก็ว่าไป บัว อันที่สองหรือระดับที่สองนะครับของเปาโลแฟร์ก็คือ ไอสิ่งที่มันพ้นน้ำมาแล้วไอ้พ้นโคลนตมมาแล้วอ่าเพิ่งพ้นโคลนตมมาอันนี้เขาเรียกว่า ถูกกดขี่ นะครับแต่ยอมรับ อืมถูกกดขี่แต่ยอมรับนั่นก็หมายความว่ารู้ว่าตัวเองถูกกดขี่นะครับแต่ว่า ยอมรับการกดขี่นั้นอาจจะเป็นไปได้ที่ว่าตัวเองไม่มี อาจจะคิดว่าอะไรทุกอย่างมันก็ยากอย่างเช่นมีคนบอกว่า skin tone Canon สวยที่สุดก็ พยักหน้าบอกใช่แต่ไม่รู้ว่าถูกหรือเปล่าแต่ก็แต่ก็คิดว่าใช่ เพราะว่าตัวเองก็ไม่รู้หลักการหรือวิธีการที่ถูกต้องในการไปพิสูจน์เพราะว่าตัวเองก็อาจจะไม่มีฐานความรู้เพียงพออ่านตำราภาษาอังกฤษไม่เยอะ หรือเข้าถึงแหล่งความรู้ที่เป็นภาษาไม่ได้ก็เลยคิดว่าเออเขาว่าไงคือว่าตามกันแต่รู้อาจจะทำแม่งทำแม่งอาจจะไม่ใช่ก็ได้วะแต่เราก็พิสูจน์ไม่ได้ไงเราก็เชื่อตามกันคือรู้สึกทำแม่งทำแม่งแต่ก็ยังเชื่ออยู่อืม นะอันนี้คือถูกกดขี่รู้แต่ยอมรับอ่าก็อาจจะบอกว่าโอ้ยเขาเป็น ตากล้องระดับขั้นเทพนะครับ เขาพูดมาก็ต้องถูกอยู่แล้วอะไรประมาณนั้นอ่ะแต่ก็ยังตังหงิดตังหงิดอยู่นะแต่ก็เออเชื่อเชื่อแล้วกัน อันที่สามอันที่สามก็คือ ถูกกดขี่และรู้ว่าตัวเองถูกกดขี่ ไม่ยอมรับแต่ไม่ต่อต้าน ไม่ยอมรับอาจจะบอกว่าเออสมมติว่าใช้กล้องโอลิมปัสอยู่ นะครับเวลามีเพื่อนคนนึงมาบอกว่าเฮ้ย full ไม่ใช่ full frame ล่ะทำไมใช้ full frame full frame ดีที่สุด แล้วคนก็บอกเฮ้ยกูไม่ได้อยากจะใช้ full frame หรอกเว้ยเพราะเรามีจุดประสงค์หนึ่งสองสามสี่ห้าเรารู้อยู่ในใจ แต่เราขี้เกียจเถียงไง เราขี้เกียจเถียงแต่เราก็อาจจะซุบซิบกับเพื่อนแล้วก็คุยกับเพื่อนคนอื่นว่าเฮ้ยนี่มันไม่รู้เรื่องเลยนะครับ ไม่ใช่ว่า full frame ต้องดีที่สุดเสมอไป นะครับ full frame ไม่ใช่พ่อ <laughs> นะครับแล้วก็สุดท้ายสุดท้ายก็คืออะไรครับ ก็จะเป็นที่มานะครับของเขาเรียกว่า คนที่เป็นแฟนคลับพันธุ์แท้แล้วพร้อมที่จะลุกขึ้นต่อสู้เพื่อสิ่งที่ตัวเองรัก นั่นก็คือรู้ว่าตัวเองถูกกดขี่ แล้วก็พร้อมที่จะต่อต้านและแสดงจุดยืนของตัวเองอืมงั้นการตลาดเราจะมา จะมาทำอันตรายกลุ่มคนกลุ่มนี้ไม่ได้เลยแค่จะบอกว่ายี่ห้อนั้นดียี่ห้อนั้นนี่ดีไม่เชื่อไม่สนใจเชื่อตัวเองนะครับมีประสบการณ์มาเองรู้ว่าอะไรดีที่สุดอยู่แล้วนะครับและเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วก็น่าสนใจในกลุ่มนี้ ดังนั้นเวลาที่ลองจินตนาการนะครับว่าคนแต่ละกลุ่มเนี่ยที่มีความเชื่อแต่ละแบบแล้วก็ถูกกดขี่ในแต่ละระดับมาคุยกันบอกว่าอะไรดีที่สุดแน่นอนครับเราจะไม่ได้คำตอบ เพราะคนแต่ละคนนั้นเนี่ยนะครับก็จะมีความเชื่ออยู่บนฐาน ของตัวเองไม่ว่าจะเป็นปรัชญาเสรีนิยมไม่ว่าจะเป็นปรัชญาพิพัฒนาการนิยมหรือภาษาอังกฤษเรียกว่า liberal กับ progressive หรือถูกกดขี่ระดับไหนก็ตามแต่การถูกกดขี่เนี่ยนะครับมันสามารถเปิดโลกทัศน์หรือเรียนรู้ได้ก็คือเขาเรียกว่าเปลี่ยน frame of reference นะครับหรือว่าเปลี่ยนมโนทัศน์นะภาษาไทยเรียกว่ามโนทัศน์มโนทัศน์มันต้องเปลี่ยนทั้ง สามด้านก็คือเปลี่ยนทั้งด้านความรู้ นะครับเปลี่ยนทั้งด้าน ทัศนคติและเปลี่ยนทางด้านพฤติกรรมซึ่งเดี๋ยวถ้าใครสนใจเรื่องพวกนี้จริงๆนะ ที่ไม่สนใจเรื่องไอ้กล้องเพียวๆเนี่ยอยากจะเอาความรู้ด้านอื่นบ้างเดี๋ยวอาจารย์ธิติจะมาเล่าให้ฟังแล้วกัน ว่าความรู้ต่างๆเหล่านี้มันเป็นอย่างไรบ้าง วันนี้ก็จบเท่านี้แล้วกันนะครับเราจะได้รู้ว่าไอ้สิ่งที่ทุกคนเถียงกันเนี่ยจริงๆแล้วตัวเองไม่ผิดหรอกนะเพราะตัวเองมีความเชื่อและถูกสั่งสอนมานะครับภายใต้กรอบนี้และถูกการตลาดกดขี่กดทับอยู่นั่นเองอืมก็เจอกันในครั้งหน้านะครับวันนี้ผมอาจารย์ Thiti Tharasuk ก็ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ